สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานโคราชโซลาร์เซลล์นะครับผม วันนี้อยู่กับชุดแท้งน้ำหัวสูงนะครับผมที่ คอนบุรีนะครับผม เซตนี้ก็จะเป็นแท้งน้ำหัวสูงขนาดใหญ่นะครับผมเป็นสำหรับรีสอร์ทนะครับผมเซตนี้ รีสอร์ทบ้านสวนนะครับผม อยู่ที่คอนบุรีนะครับผมที่อำเภอคอนบุรีอันนี้เป็นรีสอร์ทของลูกค้านะครับ ติดตั้งแท้งน้ำครับผมก็จะใช้ได้ ทั้งกลางวันกลางคืนนะครับปั๊มไม่ต้องทำงานนะครับทีนี้ ก็ส่งเซตนี้จะเป็นหอถังขนาดความสูงที่ 6 เมตรนะครับ รับถัง 2,500 ลิตรนะครับ 4 ใบเลยนะครับ โครงสร้างแข็งแรงเลยนะครับผมตัวนี้จะเป็นโครงสร้างใหญ่เป็นพิเศษนะครับผม เป็น นะครับ มาตรฐานนะครับ ของเราก็จะมีงานบริการนะครับผมทั้งงานติดตั้งไฟฟ้าติดตั้งปั๊มนะครับ ทั้งหมดเลย นะครับ ตัวนี้ก็งานใกล้จะเสร็จแล้วนะครับผมเหลือทีมช่างจะเก็บรายละเอียดของงานนิดนึงนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็น รถเครนนะครับเทียบยกโครงแท่งน้ำของเรานะครับ ตัวนี้ ตัวนี้งานสวยๆเลยนะครับผมจุดนี้ ของทางน้ำมาตรฐานแข็งแรงแน่นอนครับผม นะครับตัวนี้จะงานฐานล่างนะครับ เราจะมีลงเสาเข็มด้วยนะครับ ผมเนื่องจากพื้นดินเป็นพื้นอ่อนนะครับ ผมจุดนี้ นะครับงานเชื่อมก็จะเป็นงานวางเพจนะครับสวยงามเลยนะครับทีมช่าง นะครับ เชื่อม นะครับ ตัวนี้ นะครับ งานวางเพจสวยๆเลยนะครับ ตัวนี้ โครงสร้างตะแกรงก็จะถักเป็น2ชั้นนะครับผมตัวนี้ ข้างบนจะเป็นถังก็จะมีหลังคาเรียบร้อยนะครับ ผมแต่เราก็จะเดินระบบน้ำให้ลูกค้าให้เรียบร้อยสวยงามนะครับ สวยๆครับ งานเราได้สมมาตรได้สัดส่วนนะครับ ผมทุกส่วนเลยนะครับ ที่เราทำให้ลูกค้า ท่านใดสนใจนะครับ ผมงานแท้งน้ำงานดีๆก็ ใช้งานยาวๆนะครับ ผมเนื่องจากโครงสร้างเป็นเหล็กกันน้ำทั้งหมดนะครับก็ติดต่อเราเข้ามาได้นะผมโคราชโซลาร์เซลล์ ที่เบอร์ 0922648862 นะครับผมขอบคุณครับ